ครับท่านผู้ชมติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ เมื่อวานฝนตกช่วงเย็นครับกว่าจะหยุดก็ทุ่มสองทุ่มนะครับ กว่าจะขาดเม็ดสองทุ่ม ก่อนตกลมแรงมากเลยนะครับ มาเดินสำรวจดูครับ ว่า หลังจากลมแรงและฝนตกแล้วเนี่ย ทุเรียนที่เป็นพระเอกของสวน จะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง ทุเรียน2 ปีกว่านะครับ3 เมตรแล้วครับ3 เมตรกว่า เข้าเมตรที่4แล้วนะครับ จากต้นเล็กมากนะครับแล้วก็ปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งแล้วก็อยู่ในดงหญ้านะครับ ดงสนามหญ้า สนามหญ้าญี่ปุ่นจริงๆแล้วคือหญ้านวลน้อยครับ ที่ทำลานไว้วิ่งเล่นนะครับ ดูว่า เขารอดมาได้นะครับ อันนี้ทุเรียน4 ปี 4 ปีกว่าๆนะครับ เจอ ลมนะครับ ช่วงบนแล้วก็ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนู่นใบร่วงหมดนะครับ ตอนนี้แตกยอดสวย ไปสำรวจทุเรียนก่อน ปลอดภัยครับ ใต้ต้นทุเรียนหรือโคนต้นทุเรียนนี่ ไม่มีทุเรียน ไม่มีทุเรียนหล่นนะครับ ยังอยู่ดีมีชไหน นะครับ ยังอยู่ดีนะจ๊ะ ยังอยู่ดี เมื่อวานเสียวด้านบนสุดนะครับ7 ลูกนะครับ จริงๆแล้วมี8 ลูก เมื่อวานนี้ร่วงไปลูกหนึ่งนะครับ ที่ว่าโดนแมลงกัดกินขั้วนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปสำรวจเลยครับว่าแต่ละลูกนี่มีปัญหาหรือไม่ ใกล้ที่จะแก่แล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับ เพราะว่าขั้วเขาบวมแล้วแล้วก็ ปลายหนามเริ่มที่จะเป็นสีน้ำตาล อีกไม่นานครับ อันนี้ ชุด2นะครับ ชุด2เท่าไข่ห่านครับ เป็นปีแรกนะครับที่มีชุดที่2วันนี้ สวยงามครับ ดู หมอนทอง ฝั่งนี้โดนลมครับช่วงที่ลมแรงๆช่วงหน้าหนาวนะครับลมแรง ใบฝั่งนี้ร่วงหมดนะครับ ตอนนี้แตกใบอ่อนสวยงามนะครับ ต้นใหญ่เขาก็แตกใบอ่อนนะครับ อันนี้เสียวกลัวไอ้ทุเรียนที่ชุดที่2นะครับที่ เท่ารุ่นไข่ห่านนี่ก็จะมีผลกระทบไหม นะ ยังอยู่ดีนะจ๊ะ เห็นแล้วก็ นี่ขนาด มีอยู่20ลูกนะครับ20ลูกนิดๆ22 23ลูกนี่ ก็ยังถือว่าหนูหนาตาอยู่นะครับ พอปีที่แล้วนี่47ลูก ยัง ลูกก็จะเล็กกว่านี้ครับวันนี้ลูกเขาน้อย ลูกเขาน้อย ลูกน้อยก็ลูกก็จะโตหน่อยครับดูโตทุกลูกนะครับ มีน้อยลูกมากมีอยู่2ลูกครับที่เล็ก นั่นเล็กนะครับ แล้วก็ เล็กนะครับ นอกนั้นก็3โลนะครับ3โลอัพกำลังสวยเลย ใกล้จะแก่แล้วนะครับดู สีผิวดูหนาม แป๊บเดียวหญ้า ฝนตกแป๊บเดียว ได้เหนื่อยแล้ว โอเคครับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ